ที่จะพูดก็สาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมานิดา จมุนตรี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านนาศรีนวลค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลที่หนึ่งนักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ หนูได้รับรางวัลเงินสด สามพัน บาทค่ะ ดิฉันจะพาไปรู้จักชีวิตและครอบครัวของหนูค่ะ ดิฉันมีคุณพ่อชื่อนายชายา คุณแม่ชื่อนางรอง คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ ดิฉันอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย คุณตาเขียนคุณยายสาย รักและเอ็นดูหนูมากค่ะ หนูมีพี่ชายชื่อเด็กชายนครินทร์จันทร์มนตรี เรียนอยู่ชั้นม สาม โรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมค่ะ
อืม
ผมดีใจมากครับที่น้องได้รับรางวัลใฝ่รู้ใฝ่เรียน ผมรักน้องมากครับ
ที่หนูได้รับรางวัล เพราะหนูได้รับการถ่ายทอดความรู้จากคุณครูจุไรรัตน์บุรพันธ์ ครูประจำชั้นของหนูเองค่ะ
มานิดาเป็นเด็กน่ารัก ขยัน ตั้งใจเรียน ดีใจมากค่ะที่ลูกศิษย์ได้รับรางวัลที่หนึ่ง นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
หนูขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาศรีนวล นายประภาส รันศรี ที่ให้ความสนับสนุน และให้กำลังใจค่ะ
มานิดาจันทร์มนตรีเป็นเด็กดีน่ารักขยันเรียนช่วยเพื่อนทำงานเป็นแบบอย่างที่ดีโรงเรียนบ้านนาศรีนวลขอชื่นชมรางวัลที่มานิดาจันทร์มนตรีได้รับในครั้งนี้ครับ
เงินรางวัล สามพัน บาทที่หนูได้รับจะนำไปใช้เป็นทุนการศึกษา หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นนักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดไปค่ะ
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆภายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา
วันนี้หนูจะพาไปดูห้องต่างๆของโรงเรียนบ้านนาสีนวลค่ะ
ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นนักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดไปค่ะ